สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอวิธีการทาบกิ่งไปชมกันเลยค่ะ
วัตถุประสงค์ 1 เพื่อให้ได้ต้นไม้พันธุ์ดีมีลักษณะเหมือน แม่แบบ 2 เพื่อให้แตกกิ่งออกมาเป็นกิ่งใหม่
การทาบกิ่งคือการนำพืชสองต้นมาทำการเชื่อมต่อกันให้เป็นต้นเดียวกัน โดยมีเซลล์เนื้อเยื่อเป็นตัวเชื่อมติดกัน การทาบกิ่งประกอบไปด้วยส่วนที่เป็นต้นตอทำหน้าที่เป็นระบบรากของพืชต้นใหม่ และมีส่วนกิ่งพันธุ์ดีอยู่เหนือ รอยต่อทำหน้าที่เป็นส่วนยอดหรือกิ่งก้านลำต้นของพืชต้นใหม่
ค่ะ ประโยชน์ของการทาบกิ่งนะคะ ก็คือข้อ 1 จะทำให้ไม่กลายพันธุ์ แล้วก็จะทำให้ได้ผลผลิตที่เร็วขึ้นค่ะ ข้อ 2 ก็คือ ในพื้นที่ที่มีจำนวนจำกัดนะคะ จะทำให้ปลูกได้มากกว่าการเพาะเมล็ดค่ะ
วัตถุอุปกรณ์นะครับ 1. ต้นไม้ในการทาบกิ่ง 2. มีด 3. เทปพลาสติกครับ
สำหรับวิธีการทาบกิ่งของเรานะคะ ขั้นตอนแรกคือ เลือกกิ่งที่จะทาบที่เหมาะสมในการทาบกิ่ง ขั้นตอนที่ 2 คือ เฉือนกิ่งให้เป็นโล่ยาว 1-2 นิ้ว ขั้นตอนที่ 3 นะคะ เฉือนต้นตอให้เป็นปากฉลาม ขั้นตอนที่ 4 นะคะ ตัดเปลือกไม้ต้นที่จะทาบกิ่งลอกด้านบนออก
ขั้นตอนที่ 5 นะคะ ตัดส่วนเปลือกบนออก ขั้นตอนที่ 6 ประกบแผลต้นตอเข้ากับกิ่งพันธุ์ ขั้นตอนที่ 7 พันพลาสติกให้แน่น เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การทาบกิ่งของเรา
ก็ได้จบกันไปแล้วนะครับ วิธีการทาบกิ่งวันนี้ ก็ขอบอกนะครับ วิธีการทาบกิ่งต้องใช้พืชชนิดเดียวกันนะครับสำหรับข้อปฏิบัติหลังการทาบกิ่งนะครับหนึ่งครับ ควรให้น้ำแม่พันธุ์หรือ กิ่งพันธุ์อย่างสม่ำเสมอนะครับสองนะครับ หากยอดที่ถูกโรคหรือแมลงทำลายนะครับ ก็ให้ใช้สารเคมีพ่นนะครับ
ค่ะสำหรับการขยายพันธุ์พืชด้วยวิธีการทาบกิ่งนะคะ นอกจากจะเป็นวิธีที่ง่ายแล้วนะคะ ก็ยังช่วยลดต้นทุนในการผลิตด้วยนะคะ แล้วก็ประโยชน์ของการขยายพันธุ์พืชด้วยการทาบกิ่งเนี่ยยังมีอีกหลากหลายเลยนะคะ จากที่กล่าวไปข้างต้นนะคะ พวกเรานะคะเลยอยากจะขอเชิญชวนนะคะ ให้ทุกๆคนเนี่ยมา ขยายพันธุ์พืชด้วยวิธีการทาบกิ่งนะคะ แล้วอย่าลืมมาทำกันนะคะ